สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimifukuyume นะคะ วันนี้วันที่สิบแล้วก็คือเราจะมาเรียนอิงกันนะคะ KimiEng นี่ตอนที่สิบเอ็ดแล้วนะคะทุกคน ชื่อตอนว่าทำความรู้จักคำนาม เรื่องมันจะสั้นๆมากเลยนะคะ อ่ะ เตรียมความพร้อมก่อนแต่งประโยคในภาษาอังกฤษจากหนังสือฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับ Krudew เริ่มจากศูนย์ก็เก่งได้เองชัวร์โดย KimiEng หรือ Kimifukuyume นะคะ
すごい。
ทำความรู้จักคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่รวมไปถึงนามธรรมด้วย เช่น happiness ความสุข poverty ความจน darkness ความมืด คำนามแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆ หนึ่ง คำนามนับได้ คือคำนามที่สามารถระบุจำนวนได้ ถ้ามีหนึ่งอย่าง เรียกว่าคำนามเอกพจน์ เช่น a dog สุนัขตัวหนึ่ง และถ้ามีมากกว่าหนึ่ง เรียกว่าคำนามพหูพจน์ เช่น two boy two girl นะคะ two boy two boys เด็กผู้ชายสองคนนะคะ คำนามนับไม่ได้ คือคำนามที่ไม่สามารถระบุจำนวนได้ เช่น water น้ำ oil น้ำมัน rice ข้าว และ happiness ความสุขนะคะ คำนามจะตามหลังคำเหล่านี้ คำนำหน้านามแบบไม่เจาะจงก็คือ a อ่านว่า a an นะคะ a an คืออันหนึ่งนะคะ คำหน้านามแบบเฉพาะเจาะจง เช่น the this อันนี้ that อันนั้น these พวกนี้ และ those พวกนั้นนะคะ คำแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น my ของฉัน your ของคุณ his ของเขา และ her ของเธอ คำบอกปริมาณ เช่น two สอง some บ้าง many มาก และ a few น้อยนะคะ จบ <laughs> จบเป็นที่เรียบร้อยสองคำนามนะคะ จบไวมาก ขอเกริ่นในหนังสือก่อนแล้วกัน ถ้าจะเพิ่มประโยคในอัดไว้ในบันทึกไว้ก็ได้นะ เดี๋ยวนะคะคำนามอยู่ไหนนะในหนังสือ โอ้ยังไม่ถึงไหนเลย อันนี้คือการเกริ่นก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อี พี หน้าเกี่ยวกับคำสรรพนาม อันนี้ตัวอย่างคำนามก็ His mother lives in London แม่ของเขาอาศัยที่ลอนดอน A spider has eight legs แมงมุมตัวหนึ่งมีแปดขา Sophia has three children. โซเฟียมีลูกสามคน Tim is a clever student. ทิมน่าจะเป็นนักเรียนดีเด่นหรือนักเรียนอัจฉริยะนะคะ ถ้า clever นะคะ My shoes are under the table. รองเท้าของฉันอยู่ใต้โต๊ะ Your computer is very expensive. คอมพิวเตอร์ของคุณราคาแพง ถ้า very ก็ราคาแพงมาก Alice is wearing a hat. Alice สวมหมวก กำลังสวมหมวก กำลังใส่หมวก People need a good relationship. คนจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไร มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ Henry bought an egg at the market yesterday. Henry ซื้อไข่ในตลาดเมื่อวานนี้ นี่คือตัวอย่างประโยคนะคะ หรือเอาตัวอย่างคำว่าคน จอห์นชื่อคน คิมิชื่อคน father พ่อ dentist ทันตแพทย์นะคะ อันนี้คืออาชีพก็ได้นะคะ สัตว์นะคะ เช่น สุคาตา เต่านะคะ เต่าสุคาตา นั่นชื่อพันธุ์นะคะ rabbit กระต่าย fish ปลา kitten แมว ลูกแมว สิ่งของนะคะ pencil ดินสอ table โต๊ะ picture รูปภาพ สถานที่นะคะ school โรงเรียน hospital โรงพยาบาล hotel โรงแรม นามธรรมก็ happiness ความสุข poverty ความจน darkness ความมืดนะคะ อันนี้ก็เป็นทำความรู้จักคำนามนะคะ ในบทนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้ในหนังสือนะคะ ก็ให้ทุกคนก็ไปอ่านเอานะคะ เป็นการสรุปย่อๆของคำนามนะคะ ต่อไปวันทุกวันที่สิบนะคะ วันที่สิบ วันที่สิบเดือนหน้าก็จะเป็นตอนเกี่ยวกับสรรพนามนะคะโอเค KimiEng ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะ